สวัสดีครับผมอยู่ผมแดเนียลนะครับ วันนี้ผมก็จะ มารีวิวตัวนี้นะ เป็น Digivice 2020 นะครับผมก็คือเป็นตัว แอนิเมชันที่เขารีเมคมานะ เป็นอย่างนี้นี่ ก็ ผมได้ลองเล่นดูนะครับ ตอนนี้ผมเล่นก็ ถึง เกาะสุดท้ายแล้วเรียกเกาะไหมนะ ก็เนี่ยครับด่านสุดท้ายผมยังไม่ผ่านนะครับ เพราะมันยากเหลือเกิน ตอนแรกกะว่าจะ ให้ผ่านก่อนค่อยมานะครับ ก็คือเดี๋ยวผมลองจะเปิด option ของมันให้ดูนะครับ ทั้งแสงสีเสียง เล่นให้ดูก่อนนะครับว่า มันประมาณไหน โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ ขอด้านกระจอกก่อนแล้วกันนะ เพื่อที่ว่า จะได้ไม่ขายหน้าครับ แต่ละด่านนี่มันยากจริงๆนะครับผม โอเค นี่ เราเลือกแปลงเป็นตัวไหนสีมันจะเป็นตามตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนแบตมาแล้ว เดี๋ยวลองดู ก็แสงสีเสียงมันจะอลังการมากนะครับตัวนี้บอกไว้ก่อนเลย เนี่ย ก็คือแปลงเป็นตัวไหน มันก็จะเป็นสีตาม Digimon ตัวนั้นเลยนะครับผม ถามว่าตื่นตาตื่นใจไหมตื่นตาตื่นใจมากครับ ในตอนแรกๆนะครับผม นี่ขนาดด่าน5นี่ ก็การต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ stage ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกด่านทุกด่านซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ง่ายๆครับเล่นจบได้ภายใน วันเดียวแน่นอน ประมาณนี้ครับผมขอปิดเสียงปิดไฟก่อนนะมันเปลืองแบต เปลืองแบตอย่างมากครับผม ก็ สำหรับผมนะครับ เจ้า Digivice ตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดเป็นสายเล่นจริงๆอ่ะอาจจะเบื่อครับเพราะว่านี่ขนาดผมก็ยังเบื่อเลยนะครับผม ก็ผมให้ ให้คะแนน ไอตัวเนี้ยสำหรับสายเล่นน่ะอยู่ที่2คะแนนพอ เพราะมันไม่มีอะไรให้ทำเลยครับ เชื่อมต่อก็ไม่ได้นี่คือจุดเสียมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้ก็รอลุ้นกับ ดิจิไว ครบรอบ 20 ปีนะครับ ว่าจะมีอะไรที่สนุกกว่านี้หรือเปล่านะครับผม แต่สำหรับสายสะสมครับ สายสะสมผมให้ 5 คะแนนเลยนะ ให้ 5 ดาวเต็มเลยนะ เพราะว่าเวลาเราสะสมเนี่ยแพ็กเกจมันดีครับ ผมรู้สึกว่ามันสวยมาก นี่จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วผมส่วนตัวผมเองก็น่าจะ เอามันลงกล่องไว้ก่อนแล้วครับ เพราะว่าขายตอนนี้มือสองขาดทุนราคาตกฮวบเลยครับ ขาดทุนเป็นพันนะครับผม ก็แพ็กเกจมันสวยนะเนี่ย ผมจะแกะโชว์แล้ว เพราะว่าผมก็ น่าจะเป็นคนหนึ่งที่ ยอมแพ้นะครับ กับ Digivice 2020 ตัวนี้ และเปลืองถ่านมากครับ ผมบอกเลยว่าเปลืองถ่านมาก ก็ ปึ๊บ นี่ ผมว่าผมเอามาเก็บโชว์อย่างเงี้ย เจ๋งกว่า มันน่าจะผิดนะ มันน่าจะผิดด้าน เดี๋ยวก่อน ใจเย็นนะทุกคน นี่ เนี่ย ผมว่าเอาไปตั้งโชว์เนี่ย แจ่ม ก็สำหรับสายตั้งโชว์ผมให้ 5 คะแนนนะครับผม แพ็กเกจมันดีมากเลย อันนี้เป็นล็อต Japan นะ ก็จะไม่มีสติกเกอร์ติด ประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่เล่นจบแล้วก็ ยินดีด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ตัดสินใจกันเองนะครับว่าใครจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากซื้อมาเก็บช่วงนี้มือสองแบบ สวยๆเลยอ่ะ 2,000 อ่ะ ผมเห็นแล้ว เห็นคนตั้งขายแล้วนะครับผม ก็สำหรับ Digimon Adventure 2020 ก็ผมจะจบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับผม ตัดสินใจกันเอาเองครับ ว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย